เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูคำร้องของคุณธีรยุทธ์ตอนนี้กำลังถูกพูดถึงมากเลยมันหน่อมแนมหรือว่ามันไร้สาระอย่างที่รัฐบาลว่าไว้ไหมคะ
คือตัวคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ย
อืม ค่ะ
คือเขาไม่ใช่คนที่มีลักษณะที่
อืม
ยื่นคำร้องแบบสเปะสปะ
อืมอืม
กว่าที่เขาจะเลือกเรื่องที่ยื่นเนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาใช้เวลา
อืม
และเขาก็มีความละเอียด
อืม
ผลลัพธ์เนี่ยนะครับใครจะนึกตั้งแต่ตอนธรรมศาสตร์และการชุมนุม
อืม
เรื่องล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
เรื่องพรรคก้าวไกล
เออ
ล้มล้างการปกครอง
อืม
จนกระทั่งถึงการยุบพรรค
อืม
ท่วงทำนองก็เหมือนที่พรรคเพื่อไทยดูถูกคุณธีรยุทธ์เหมือนกับวันนี้
อืม อ่า
คือตัวของ
อืม
ลักษณะของธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ย
อืม
เขาเป็นคนที่ออกสื่อน้อยมาก
ค่ะ
เราจะเห็นวันที่เขายื่น
อืม
และก็เห็นอีกทีในวันที่มีการตัดสินก่อนหลังบ้างเล็กน้อยเท่านั้น
ค่ะ อ่า
และสังเกตดูว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเขามีความละเมียด
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับในจำนวน6ประเด็นที่เขายื่นไปเนี่ยความจริงอ่ะ2ประเด็น
อืม อืม
ประเด็นแรกกรณีชั้น
ค่ะ
14ซึ่งเกี่ยวข้องนะครับกับการขัดพระบรมราชโองการซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบัน
อืม อืม
นะครับ และ เรื่องการครอบครองครอบงำข้อที่ 2ถึงข้อที่6แยกเป็นประเด็นต่างๆพูดง่ายๆว่าครอบครองครอบงำเนี่ยมี 5เรื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบัน
อืม
1เรื่อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันพุธนี้เราต้องจับตาดูว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะหยิบยกเรื่องนี้มาวินิจฉัย
อืม ค่ะ
ว่าจะรับคำร้องหรือไม่
อืม
ถ้ารับคำร้องแล้วเนี่ย จะสั่งนายกยุติปฏิบัติหน้าที่ในหัวหน้าพรรคหรือไม่สั่ง
อืม อืมอืม
นะครับเพราะว่าคุณทักษิณนั้นก็ไม่ใช่มีตำแหน่ง
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่า
อืม
นะครับเรื่องตำแหน่งหน้าที่ยังไม่กระทบแต่
อืม
เรื่องการทำคำชี้แจง
อืม
นะครับก็ใช้กรอบ15วัน
อืม
นะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าอาจจะมีการขยายกันบ้าง
อืม
แต่สาระสำคัญ
ค่ะ
คือเรื่องกรณีชั้น14เนี่ย
อืม
นะครับเป็นการ ยื่นเป็นคู่ขนานกับการทำหน้าที่ของปปช.หลังจากกรรมการสิทธิ์ร้องไป
อืมอืม
นะครับ
ค่ะ
ทางปปช.ก็สอบสวนไปไกลมากแล้วไม่ว่าตัวพลเอกเสรีพิสุทธิ์
อืม อืม
นะครับและคนติดตาม2 ครั้ง2คน
อืม ค่ะ
นะครับที่คุณเสรีพิสุทธิ์เอาไปด้วย
อืม อืม
ข้าราชการทั้ง โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์จำนวนหนึ่งก็ไปให้ปากคำ
ค่ะ อ่า
เพียงแต่ว่า เอกสารสำคัญ
อืม
นะครับเช่นเวชทะเบียน
อืม
จากโรงพยาบาลตำรวจนะครับปปช.ออกหนังสือไป2ครั้งก็ยังไม่ส่ง
ค่ะ
ภาพถ่ายทุก2 ชั่วโมงที่กรมราชทัณฑ์
อืม
นี่ยังไม่ส่ง
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีหลักฐานเพียงพอ
เออ
นะครับที่ยังไม่นะครับประกาศแต่
อืม
เข้าใจว่า ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะ
คือผลสอบของแพทยสภา
อืม
เรื่องจรรยาบรรณแพทย์
อืม
นะครับทั้งของโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าภายในเดือนหน้าเนี่ยนะครับน่าจะมีการฟ้องในส่วนของเจ้าหน้าที่
อืม
ทั้งสองหน่วยงานนี้ไปยังศาลอาญาทุจริต
ค่ะ
และเนี่ยนะครับถ้าปปช.เห็นว่า
เออ
นะครับทั้งหมดนั้น เป็นการนะครับเป็นการช่วยกันตามรายงานของแต่ละองค์กรไม่ว่าเป็นกรรมการสิทธิ์แพทยสภาการสอบสวนต่างๆก็จะต้องไปบังคับโทษ
อืม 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 ค่ะ
กับคุณทักษิณอีกรอบหนึ่ง
ทำไมถึงคิดว่าจะมีการดำเนินการฟ้องร้องกับทางศาลอาญา
ไหนนะครับ
ทำไมถึงมองว่าจะมีการดำเนินการฟ้องร้องกับศาลอาญาคะ
ศาลอาญาทุจริต
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเป็นไปตามคำร้องของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
อืม
ซึ่งเป็นองค์กรอิสระเช่นเดียวกันนะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในคำร้องของกรรมการสิทธิ์
ค่ะ
ให้ดำเนินคดี
อืม
นะครับข้อหาละเว้นการปฏิบัติในหน้าที่
คือหมายความว่ากระบวนการของปปชเนี่ยจะเสร็จสิ้น เรียบร้อย
ถูกต้องก็
อืม
คือการสอบสวนเนี่ยนะครับทั้งโดยเปิดเผยและทางลับเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ไปไกลมากแล้ว เพราะว่าผมได้ติดตามเรื่องนี้เนี่ยวันเอาผมยกตัวอย่างว่า
อืม ค่ะ อ่า
วันที่คุณเสรีพิสุทธิ์
ค่ะ
ไปให้ปากคำกับปปช.นี่ก็ไม่เป็นข่าวนะ
อ๋อ
คนก็มารู้เอาภายหลัง
ค่ะค่ะ
และที่สำคัญคุณเสรีก็มาพูดซ้ำภายหลังอีกว่าที่เขาพบ2
อืม อืม
ครั้งไม่พบอาการป่วยของคุณทักษิณ
อืม อืม
และที่สำคัญที่สุดพยานปากใหม่
อืม
คุณวิษณุเครืองาม
อืม
วิษณุเครืองามเนี่ยครับดูท่วงทำนองเหมือนจะเอื้อกับตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐา
อืมอืม
ความจริงวันที่คุณทักษิณกลับเขาก็เป็นรองนายกรักษาการ
ค่ะ ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อืม
นั่นคือวิษณุในวันนั้น
อืม
แต่ว่าวิษณุเครืองามในวันนี้บอกว่า
อืม
ตอนที่คุณทักษิณป่วยเนี่ย
อืม
นะครับในวันที่ 22 เนี่ยเพราะเขาไปตอนเย็นเนี่ย
อ่า
แต่ว่าไอตอนกลางดึกนั้นเขาอยู่ที่บ้านมีการแจ้งรายงาน
อ่า ที่เจ้าหน้าที่แจ้งอ่า
และเขาคาดว่าคุณทักษิณจะอยู่โรงพยาบาลตำรวจ 2-3 วันเท่านั้น
อืม
2-3 วันที่ว่า
อืม
อยู่จริง 181 วันเห็นไหมว่านะครับการพูดของคุณวิษณุซึ่งเขาไม่เคยพูดประเด็นนี้มาก่อน
ค่ะ อ่า
แม้ว่าจะอ้างว่าตอบโต้กรณีคุณสนธิลิ้มทองกุล
อืม
ได้พาดพิงก็ตาม
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นการพูดเพื่อที่จะตัดว่าอย่ามาตามให้เขาไปสู้กันในเรื่องนี้นะ
อืมอืมอืม
คือหมายความว่านะครับกรณีของคุณเศรษฐาก็มีคนไปตามให้มาช่วยแต่ว่ากรณีของคุณทักษิณเขาพูดตัดเลย
ค่ะ อืม อืม
ว่าเขาคิดว่าจะอยู่โรงพยาบาลตำรวจเพียงแค่ 2-3 วันเท่านั้น
อืมอืม
คือทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับผมก็สดับตรับฟัง
อืม
คือแพทย์โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยพยาบาลคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
นอนไม่หลับกันทั้งนั้น เพราะคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยไม่เกิน 1-2 คน
ค่ะ
จากกรณีนี้ในโรงพยาบาล
อ่า อ่า
ที่เหลือเนี่ยนะครับคือคนที่จะได้รับโทษ
อื
นะครับโดยที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างมันจะพรั่งพรูผมยกตัวอย่างว่าแม้กระทั่งรายงานผลสอบของแพทยสภาเขายังไม่ได้แถลงแต่ไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ อืม นั่นน่ะสิคะ
นะครับ
ดูจะเงียบผิดสังเกต
ก็ขนาดไอ้เนี่ยไอ้หมออะไรเนี่ยนะครับ
อืม ดิไอคอน
ดีไอคอนแป๊บเดียวไหมไม่กี่วันรู้เรื่องเลย
หมอเอก เออ เออ
ในกรณีนี้เนี่ยนะครับในทางลับเนี่ยผมก็พอที่จะระแคะระคายว่าเขาสอบเสร็จแล้ว
อืม อืม อืม
นะครับมีกระบวนการก่อนหน้านี้พยายามจะยื้อ
อืมอืมอืม
และเขาก็ส่งไปยังกรรมการสิทธิ์
อืม
นะครับและก็กรรมการสิทธิ์เข้าใจว่าคงจะส่งที่ปปช.ต่อเพราะปปช.จะเป็นตัวตั้งเรื่อง
อืม แสดงว่าทุกอย่างตอนนี้อยู่ปปชหมดแล้ว
คือ ครับถูกว่าคืออย่างนี้คือคำร้องเนี่ย
อืม อืม
คือถ้าคำร้องจากประชาชนธรรมดาก็ว่ากันไปนะ
อืม อืม
แต่นี่คำร้องมาจากองค์กรอิสระด้วยกัน
อืม ค่ะ
สถานะของกรรมการสิทธิ์ก็เทียบเท่าปปช.
อืม
กรรมการสิทธิ์เขาสอบสวนเบื้องต้น
อืมอืม
พบว่าเนี่ยนะครับเป็นการกระทำความผิดจริง
อืม
เป็นการเอื้อเนี่ยนะครับไม่เข้าข่ายคนป่วยขั้นวิกฤต
อืม ค่ะ
ที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจตลอด
อืม
181 วัน
ค่ะ
มีลักษณะการเอื้อและมีความเหลื่อมล้ำ
อืม
นะครับไม่มีความเสมอภาค
อืม
เป็นสองมาตรฐานเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมันเป็นตัวตั้งเนี่ยเขาก็บอกให้ดำเนินคดี
อืม อืมอืม
กับ2หน่วยงานก็คือข้าราชการในส่วนของกรมราชทัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
และโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปแจ้งความกับปปช.ก็คือกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
อืม
นะครับซึ่งมีสถานะเห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวเนี่ยการสอบสวนเบื้องต้นของกรรมการสิทธิ์
อืม อืม อืม
ไปไกลมาก
ค่ะ
ปปช.สอบก็ไปไกลมากแล้ว
อืม
แล้วคุณเสรีก็มายืนยันเนี่ยที่ไปให้ปากคำ
อืม อ่าอืมอืม
ผมอธิบายมาว่า คุณเสรีไปบอกว่า ไปให้ถ้อยคำเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่เด็กๆมา
อืม อืม
เราเองก็ไปติดตามผู้รู้ว่าทำไมเขาส่งเจ้าหน้าที่ระดับเด็กมาถ้าส่งไอ้ตัวบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มมาเนี่ย
อืม อืม
นะครับก็ซักไปซักมาเนี่ยนะครับการคุมรูปแบบรูปคดีเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เป็นไปตามที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์มีความต้องการ
อืม
เพราะว่าในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาเซียนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอาเจ้าหน้าที่เล็กๆมาเนี่ย
อืม ค่ะ เออ
พลเอกเสรีพิสุทธิ์ก็จะกำหนดเกมได้หมด
อืม
นะครับเพราะว่าเขาต้องฟังพลเอกเสรีพิสุทธิ์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวเนี่ย
อืม
นะครับ มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
แสดงว่ากรณีชั้น 14 เนี่ยมันจะเป็นจุดเสี่ยงจุดตายของรัฐบาลเลยเพราะมันอยู่ในคำร้องด้วยของคุณธีรยุทธ์
เพราะเขาต้องจัดการพ่อก่อน จากพ่อไปหาลูก
อืม อืม
ลูกยังไงก็ไม่มีความแข็งแรง
อืม
นะครับลูกที่เป็นได้ก็เพราะพ่อถ้าไม่มีพ่อลูกก็เป็นไม่ได้
อืม อืม
ทีนี้พ่อก็อยู่ที่จุดเสี่ยงว่า
อืม
หนึ่งก็คือว่าถ้ากรณีปปช.พอขยับอย่างมีนัยยะสำคัญ
ค่ะ
ตัวคุณทักษิณเนี่ย
อืม
นะครับต้องไม่ลืมว่าตัวเองไปยื่นถวายฎีกา
อืม
ขอพระราชทานอภัยโทษ
ค่ะ
และเนี่ยนะครับถูกบันทึกไว้ในพระบรมราชโองการ
อืม อืม
ว่านักโทษชายทักษิณชินวัตร
อืม
บัดนี้เนี่ยเคารพในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง
อ่า
กระทำความผิดจริงก็คือตามคำพิพากษาของศาล
อืม
คำพิพากษาของศาลก็คือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันยอมรับว่าคอร์รัปชันจริงและก็สำนึกแห่งการกระทำแล้ว
อืม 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 ค่ะ
นะครับจึงเป็นเหตุให้มีพระบรมราชโองการลดโทษ
อืม อืม
จาก8ปีเหลือ
เหลือ 1 ปี
1ปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากมีพระบรมราชโองการก็ไม่เป็นไปตาม
อืม อืม
พระบรมราชโองการ
ค่ะ
ตามที่คุณธีรยุทธ์ร้องไปเนี่ย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็สอดคล้องกับรายงานของกรรมการสิทธิ์
อืม
คุณธีรยุทธ์ก็แนบรายงานของกรรมการสิทธิ์ไปยังศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันแต่เป้าเนี่ยนะครับมันจะต่างกับที่กรรมการสิทธิ์ยื่นในปปช.
อืม อืม อืม
นั่นเขาประสงค์ไปอย่างเจ้าหน้าที่ของสองหน่วยงาน
อืม
นะครับว่าเป็นการเอื้อนะครับเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแต่ว่าที่คุณธีรยุทธ์คือพุ่งเป้าไปที่คุณทักษิณ
ค่ะ อืม อืม
และพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้อย่างไรก็ตาม จะเดินทางเร็วให้ดูว่าวันพุธคือวันพรุ่งนี้
อืม อืมอืม
นะครับศาลรัฐธรรมนูญหยิบยกมาพิจารณาเลยหรือไม่หรือว่าไว้อีก1สัปดาห์
อืม ค่ะ
ว่าจะรับฟ้องหรือไม่ให้ทำคำชี้แจงก็ขยาย
อืม อืม
คือเรื่องนี้ไม่ดูเบาเลย
อืม
นะครับเพราะเขามีความละเมียดแต่ว่าคนที่นะครับแน่นอนที่สุดว่า
ค่ะ อืม
ท่วงทำนองของพรรคเพื่อไทยก็ต้องออกแบบนั้นแหละคนในรัฐบาลก็ต้องออกแบบนั้น
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าจริงๆก็ใจตุ้มๆต่อมๆเพราะว่า ในคำร้องของธีรยุทธ์เขาไม่เคยพลาดเป้า
เออ ค่ะค่ะ ทีนี้ใน6ข้อเนี่ยนะคะมองว่านอกเหนือจากข้อแรกและพฤติการข้อแรกเนี่ยว่ากันไปชั้น14เนี่ยเป็นจุดเสี่ยงแล้ว นอกจากนั้นเนี่ยนะคะคิดว่ามีข้อไหนที่มันเป็นจุดเสี่ยงอีกบ้าง
เขาบอกว่าเขามีประจักษ์พยาน
อืม
อยู่สองที่
ค่ะค่ะ
นะครับหนึ่งชั้น14โรงพยาบาลตำรวจแสดงว่าเป้าชัดเจน
อืม อ่า
สองประจักษ์พยานในบ้านจันทร์ส่องหล้า
อ่า
เห็นไหมในกรณีการครอบงำพรรคการเมือง
อืม ค่ะค่ะ
นะครับผมว่าเขา
อืม
สองเรื่องนี้แหละ
อืม
นะครับส่วนเรื่องอื่นเป็นภาวะแวดล้อม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นที่เขาต้องเอาประจักษ์พยานมาล็อกเป้าอย่างชัดเจน
อืม อืม
ก็คือชั้น14โรงพยาบาลตำรวจและบ้านจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เหลือก็เป็นภาวะแวดล้อมอื่นอีก4 ประเด็น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องบ้านจันทร์ก็มันก็เป็นจุดตายอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าภาวะแวดล้อมหลังจากคำวินิจฉัย
อืม อืม
คุณเศรษฐาเสร็จสิ้น
อืม
นะครับบรรดาพรรคการเมืองต่างๆก็เข้าไป
ค่ะ
ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
อืม
ซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณทักษิณแจ้งไว้กับกรมควบคุมประพฤติ
อืม
ว่าเป็นสถานที่พำนัก
อืม
นะครับและในวันนั้นคุณอุ๊งอิ๊งฐานะหัวหน้าพรรคก็อยู่ต่างประเทศนะ
ค่ะ
มีชื่อคุณชัยเกษมออกมา
อ่า
นะครับและก็ ภาพถ่ายนะครับการเข้าไปในบ้านเพราะฉะนั้นประจักษ์พยาน
อืมอืม มี
นะครับก็ คุณธีรยุทธ์ยืนยัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นภาพปัจจัยภายนอกก็เห็นอยู่แล้ว
อืม
นะครับผู้สื่อข่าวก็ถ่ายส่วนจะคลิปในบ้านจะมีหรือไม่มีเนี่ยนะครับเขาจะมาเปิดข้างนอกไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเข้าข่ายเรื่องการดักฟังเรื่องอะไร
อ่า
เพราะฉะนั้นผมว่าในกระบวนการชั้นศาล
อืม
ผมว่าธีรยุทธ์เขามีอะไรดี
อืม
นะครับแต่ว่าหลักฐานเบื้องต้น
อืม
นะครับภายนอกแล้วพอบวกประจักษ์พยานข้างในมันจบอยู่แล้ว
อืม อืม คืองานนี้ ข้อ ในเรื่องของชั้น14แล้วก็บ้านจันทร์สองล่านี่แหละจะเป็น2จุด
ครับ
อันตราย
เพราะว่าเรื่องอื่นๆมันยังไม่ได้บางเรื่องมันยังไม่ได้
อืม ค่ะ
ยังไม่ได้เสร็จสิ้นกระบวนความ
อ่า อ่าแต่ที่นี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าคำร้องนะของคุณธีรยุทธ์เนี่ยทำไมถึงใช้คำว่าล้มล้างการปกครอง
เพราะ
อืม
นะครับ คือการกระทำ
อืม
นะครับคือคำว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขถ้าเราฟัง
อืม
นะครับการสรุปเนื้อหาเนี่ยนะครับฉบับย่อของคุณธีรยุทธ์
อืม ค่ะ
ฟังเหมือนคำวินิจฉัยของศาลเหมือนฟังศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย
อืม
เพราะเนี่ยนะครับการใช้คำว่าซอกร่อนบ่อนทำลาย
ค่ะ
เป็นคำของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัย
ก้าวไกล
กรณีพรรคก้าวไกล
อืม
ก็สอดคล้องกับการขัดพระบรมราชโองการ
อืม
ทำลายพระเกียรติของพระเจ้าแผ่นดิน
อืม
ในการยื่นถวายฎีกาและมีพระบรมราชโองการและ
ค่ะ อืม
เข้าข่ายขัดพระบรมราชโองการ
อืม
นะครับก็ เข้าข่ายล้มล้างการปกครองกันประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
อืมอืม อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็
อืม
นะครับ ก็มีการถูกครอบครองครอบงำ
อืม
และหรือว่ายินยอมให้มีการครอบครองครอบงำที่ภาษาที่ทางธีรยุทธ์ใช้เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ก็เป็นภาษากฎหมายทั้งสิ้น
อืม
เพราะฉะนั้นจึงเป็นสารตั้งต้น
อืม
นะครับว่าเมื่อเข้าข่ายล้มล้างการปกครองแล้วเขาก็จะไปยื่นต่อเรื่องการยุบพรรค
ค่ะ อืม
แต่ว่าไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องของทางธีรยุทธ์เนี่ย
อืม
มันจะมีเรื่องสนามกอล์ฟอันพาย
ค่ะ
เรื่องการแต่งตั้งคุณพิชิต
อืม
นะครับเรื่องนายกอบจ.และเรื่องราวอื่นๆที่มีการยื่น
อืม
เรียงกันไปหมดนะครับและ
อืม
ใน6ประเด็นของธีรยุทธ์
อืม
ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเข้าทั้ง6ประเด็น
อืมอืม
เข้า2ประเด็นนี้ก็ตายแล้ว
อืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆมันรุมเร้าแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณจตุพรเนี่ยอยู่ในรัฐบาลเนี่ย สมมุติคุณจตุพรจะแนะนำแก้ไขปัญหายังไงว่ารัฐบาลจะต้องทำยังไง
ครับ คือในทางคดีความเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไร
อืม
ยากไปแล้วนะครับเพราะว่าเป็นการกระทำที่สำเร็จ
อืม อืม
ทีนี้การเร่ง นะครับเร่งที่จะสร้าง ความรู้สึกที่ดี
อืม
การทำงานเนี่ยให้กับประชาชน
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากอีกเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะว่าแจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางไปแล้ว
อืม
แต่กลุ่มที่ไปลงทะเบียน
อืม
นะครับก็ไม่ได้ไอ้ที่ได้ก็ไม่ได้ไปลง
อืม อืม
แต่ว่าสาระสำคัญก็คือว่า นโยบายเร่งด่วน นะครับที่เขาต้องการจะเร่งปิดเกม มันจะกระทบต่อสังคมอย่างกว้างขวางคือเรื่องบ่อนคาสิโน ในนาม Entertainment Complex
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยนะครับ คือทุกเรื่องที่เป็นนโยบายเร่งด่วนไปเร่งมีปัญหาหมด เพราะไอ้เรื่องสู้คดีนี่ก็เหนื่อยแล้วไอ้เรื่องกระทำเนี่ย นะครับมันจะเรียกคนทีนี้ คือการเนี่ยนะครับการขับไล่รัฐบาล นะครับโดยประชาชนนี่ไล่ยากที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่ารัฐบาลเองตัวนายกนี่ไปเพราะองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ภาคประชาชนมาหยุดยั้งการกระทำนะครับเช่นหยุดยั้งการกระทำเรื่องนิรโทษกรรมสุดซอย นะครับหรือว่านะครับนี่เรื่องราวอื่นๆมากมาย ครั้งนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันผมว่าถ้าเขาจุดชนวนเรื่องบ่อน มาเรื่องที่ดิน 99 ปี แล้วก็มาเรื่องการเจรจาในเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล นะครับกับไทยกัมพูชา ซึ่งก็มีปัญหากันอย่างแน่นอนเจรจา
ร้อนๆทั้งนั้น
นะครับแล้วก็รวมกระทั่งแลนบริดจ์ซึ่งมันซ่อนที่ คือถ้ามีท่าเรือถนนระบบล้อระบบรางไม่มีใครว่าแต่ว่ามันมีที่ option อยู่ 300,000 ไร่ 99 ปีเหมือนกัน บ้านคอนโด 99 ปีที่คุณทักษิณพูดในการแสดงวิสัยทัศน์ว่าครบ 99 ปีเนี่ยนะครับจะยกที่ให้ธนารักษ์มาสร้างบ้านให้กับคนจน วันนั้นคนพูดก็ตายแล้วนะ ลูกคนพูดก็ตายคนฟังก็ตาย
ค่ะ
นะครับ
จะมีประจักษ์พยานอยู่นะ
ก็ที่วัดยังไม่เว้น นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามผมว่า แต่ละเรื่องมันเป็นของร้อนหรือแม้แต่กระทั่งว่า เรื่องไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตเพราะเขาต้องตีไพ่ไปยัง การซื้อคอนโดที่ดิน
ค่ะ
เพราะนี่ต้องทำการซื้อขายด้วยระบบเงินดิจิตอล และอย่างน้อยที่สุดคนใกล้ชิดคนเกี่ยวข้องกับคนในรัฐบาล อย่างน้อยมี2บริษัทละ จดทะเบียนที่ฮ่องกงหนึ่งในไทยหนึ่ง นะครับเพราะว่าอยู่ดีๆจะหิ้วเงินมาซึ่งมันต้องได้รับการพิสูจน์นะครับต้องผ่านปปง.ต้องผ่านหลายๆส่วนเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องทำการซื้อขายระบบเงินดิจิตอล นะครับก็จดทะเบียนรอ ก็ขนาดนี้นะครับคอนโดใหม่เนี่ย1,300,000 ห้องที่ขายไม่ออกและคอนโดเก่าที่ถูกยึด นะครับวันนี้ธนาคาร ก็เป็นของต่างชาติกันหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นบ้านคอนโดที่ถูกธนาคารยึดแล้วสักพักก็ต้องมาจบแบบเดียวกัน เราก็ในท่ามกลางแบบนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเรื่อง 99 ปีคนไทยรับยาก แต่ว่าเรื่องที่ผลประโยชน์อย่างรวดเร็ว ก็คือเรื่องบ่อน ผมดูว่าจีนเนี่ยนะครับจีนนี่ก็เป็นตัวอย่าง นะครับเกาะมาเก๊าให้โปรตุเกสเช่า นะครับฮ่องกงให้อังกฤษเช่า 99 ปีโปรตุเกสให้มาเก๊าทำบ่อนนะครับฮ่องกงก็เป็นเรื่องการเงิน แต่ว่าเนี่ยนะครับวันนี้จีนก็พยายามลดเรื่องบ่อนตามลำดับเขาไปสร้าง entertainment complex ในแผ่นดินใหญ่ ไม่มีบ่อนเข้าไปในนั้น เพราะเขาผมเองก็เห็นว่าเพราะเขาไม่ได้เชื่อว่าบ่อนนี้จะสร้างเศรษฐกิจอะไรกันได้ และเมื่อเทียบเคียงเนี่ยนะครับเอาว่าในประเทศไทย ขนาดว่าแย่ๆเมื่อปีกลายสมัยเศรษฐาทวีสิน เรามีรายได้จากการท่องเที่ยว 1.8 ล้านล้าน แต่ถ้าบ้านเมืองปกติ นะครับ มีผู้ปกครองที่ดีเนี่ยมีความสามารถ การท่องเที่ยวก็มีการประเมินถึง 3 จุดล้านล้านอยู่แล้ว ถ้า 30 ปีเนี่ยนะครับดีตามลำดับเอาตัวเลขเท่าเดิมเนี่ยเฉลี่ยก็ 90 จุดล้านล้าน แต่บอล8แห่งเนี่ยนะครับคิดค่าแรกเข้าต่อ1แห่ง 5,000 ที่เหลือเนี่ยครับส่งรัฐปีละพัน พูดง่ายๆว่าเดดล็อกเลยบอล8แห่งเนี่ยรัฐจะได้เนี่ยนะครับในตลอดสัญญา 30 ปีเนี่ย280,000 ล้าน เฉลี่ยต่อปี 8 แห่งเนี้ยนะครับบวกแรกเข้าแล้วก็รายปี 9,300 กว่าล้าน ก็การท่องเที่ยวมัน 3 จุดล้านล้านไอ้นี่ 9,300 กว่าล้าน มันเล็กนิดเดียว ที่สำคัญที่สุดคืออะไรมา มีการศึกษาบอกว่า จะมีคนมาเล่นปีละ4 ล้าน เป็นคนไทยเสีย3นะ แต่ความน่ากลัวมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่บ่อนพนันออนไลน์
ค่ะ
บ่อนพนันออนไลน์เว็บนะครับในประเทศไทยวันนี้นี่มีกี่เว็บทราบไหม
เยอะ
700,000 เว็บ700,000 เว็บ ถามว่าเว็บ บ่อนพนันออนไลน์เขาทำยังไงก็ไปถ่ายทอดจากบ่อนคาสิโนใหญ่จากต่างประเทศแล้วก็ส่งพูดง่ายๆพอคนเล่นผ่าน เว็บนี้ ถามว่าทำไมเว็บมันเยอะ คือเล่นการพนันมันเสียอยู่แล้วเช่นว่า มาพอมาเล่นเนี่ยนะครับกับเว็บนี้สมมติว่าเข้ามา 5,000 เล่นไปตั้ง 5-6 เดือนนะครับ 4,000 นี่จะหายนะครับเพราะว่าแพ้นี่เล่นแล้วเสียก็มีเว็บใหม่ ก็มันก็จะไปอย่างนี้เพิ่มเรื่อยอาจจะเหลือ1,000เขาก็คาเว็บนี่เอาไว้ ทีนี้ถามว่าแล้วบ่อนการพนันออนไลน์เขาก็ไปถ่ายทอดจากบ่อนใหญ่ แล้วก็รับนะครับพอรับแทงเขาก็ไปส่งไปที่บ่อนใหญ่ และก็หักเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นค่าน้ำกัน
ค่ะ
นะครับทีนี้ พอเราสร้างคาสิโน8แห่งเนี่ย
แล้ว
ทีนี้มันไม่ใช่4 ล้านแล้ว ก็ ไอ้บ่อนพนันออนไลน์ก็มาถ่ายทอดกับคาสิโน8แห่งในประเทศไทย ทีนี้ลูกเล็กเด็กแดงคุมไม่ได้ละ เห็นไหม
มันก็ขยายวง
ก็เป็น10 10 ล้าน10 20 ล้านก็ต่างคนต่างเล่นได้ จะควบคุมอะไรอ่ะ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าก็ขนาดวันนี้ยังไม่ได้สร้างบ่อนในไทย ก็ยังควบคุมไม่ได้บ่อนเล็กบ่อนน้อยจังหวัดที่ไม่มีคาสิโนเนี่ย ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ไปลดอะไรเลยแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า รายได้เข้าแผ่นดินเนี่ย นะครับมันน้อยนิดปีละ 9,000 นะครับ300 กว่าล้านจาก8แห่ง นะครับที่เราต้องเสียความเป็นเมืองการท่องเที่ยวโดยไม่มีบ่อนเราก็จะทำรายได้3 จุดล้านล้านมีบ่อนเข้ามา8แห่งเพิ่มมา 9,000 กว่าล้าน
มีไปทำไม
มันมาเพิ่มทำไม แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า นะครับ ห้องตัวมาเก๊าเนี่ยจีนเขาพยายามลดเรื่องบ่อนตามลำดับ
อืม อืม
ไทยเรากำลังจะเข้ามาแทนที่
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุด30 ปีเราไม่รู้ว่าอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้น
อืม
คือผลประโยชน์ชาติมันน้อยนิดผลประโยชน์บุคคลเนี่ยผมเชื่อว่าสูงนะ
อืม ค่ะค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับเมื่อถ้า
อืม
20 กว่าปีที่แล้วผมฟังนักธุรกิจคนหนึ่ง
อืม อืม
ที่เขาเดินเรื่องทำบ่อนคาสิโนแบบนี้
อืม
เขาบอกว่านะครับผู้มีอำนาจในขณะนั้น
อืม
บอกว่าเขาขอหุ้นลม 20%
อืม
20% เขาก็ยินดีให้นะ
อืมอืม
แต่ว่าก็พอเดินไปเดินไปโลภอยากจะได้เกิน 50มันก็ไปต่อไม่ได้
อืม อืม อืม
ผมยกตัวอย่างราชกฤณามัยที่มีชื่อปรากฏ
อืม อืม
จะลงทุนด้วยงบประมาณ 200,000 ล้าน
ค่ะ
200,000 ล้านเนี่ยนะครับ8แห่งลองคูณ8
อ่า
1.6 ล้านล้าน
อืม
ประเทศเนี่ยนะครับได้นะครับสุทธิ30
อืม
ปีพวกนี้ลงทุน 1.6 ล้านล้าน
อืม
แต่ยกให้แผ่นดิน 280,000 ล้านนั้น
อืม
เห็นไหมแต่เราเสียอะไร
อืม
เราเสียประเทศ
อืม
นี่ไม่นับเลยนะครับกรุงเทพนี่จะเอาแถบคลองเตยหรือเปล่า
อืม
คนคลองเตยก็นอนไม่หลับเห็นไหม
อืมอืม
แล้วก็เชียงใหม่ภูเก็ต
อืม
นะครับเชียงใหม่เมืองควรจะมีบ่อนไหม
อืม
อันนี้ภูเก็ตนี่ไม่นับโคราชสงขลาขอนแก่น
ค่ะ อืมที่คุณจตุพรพูดมาเนี่ย
ชลบุรี
ดูเหมือนว่าไอ้โครงการสำคัญสำคัญทั้งหลายแหละที่รัฐบาลทำอะเหมือนกับมีการเจรจา เรื่องของผลประโยชน์
ผมเชื่อไปอย่างนั้น
ล่วงหน้า
ก็ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่พญามโนมาเนี่ย
อืม อืม
มีรัฐบาลไหนแถลงนโยบายเอาเรื่องบ่อนเป็นวาระเร่งด่วนบ้างครับ
อืมอืม
นี่เป็นรัฐบาลแรก
อืม
มาเร็วแต่ทำลายเร็วมากที่สุดเรื่องการขายแผ่นดินมีใครกล้า 99 ปี
อืม อืม อืม
จากเดิม30 ปีขยายไป 3 เท่ากว่า
อืม อืมอืม
นะครับจากเดิมให้ถือได้
อืม
49นี่ยกไปให้ 75ไม่เรียกว่าขายชาติเลยจะเรียกว่าไงเห็นไหม
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าเขาคิดเร็วเคลมเร็ว
อืม
รอบนี้ผมบอกว่าเขามาทำลาย
อืม
มาแก้แค้นโครงการแบบนี้เนี่ย
อืม อืม
นะครับใครจะกล้าทำนะครับไม่ใช่ว่าตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังต้องถอยเลยนะเรื่องบ้าน
อืมอืม อืมอืมอืม
สเกลเล็กกว่านี้เยอะ
ค่ะ
นะครับ เห็นไหมว่ามันไม่ได้มันกระทบความรู้สึกของคน
อืมอืม ค่ะ
ทีนี้ผมก็มองว่านะครับว่าขณะนี้เนี่ย เรื่องเหล่านี้มันรอเป็นระเบิดเวลาทั้งสิ้น
อืม